อ่ะมาที่อีกหนึ่งข่าวเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับไบร์ทเนสอาจจะไม่ค่อยเจอเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเนสเนสกับไบร์ทเนี่ยมีละครด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
งานค่อนข้างยุ่งมากเลย ไม่ค่อยได้เจอแต่ล่าสุดเนี่ยไปเจอมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปถามถึงเรื่องลอยกระทงเนี่ยแหละค่ะใกล้แล้วนะคะ
อืม
วันที่ หก พฤศจิกายนนี้เขามี
ค่ะ
plan ไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างนะคะ หรือว่าจะไปด้วยกันหรือเปล่า
ไม่รู้
นั่นน่ะสิอย่าไปฟังสัมภาษณ์จากทั้งคู่กันค่ะ
พอทราบว่าวันนี้สองคนจะมาประกาศข่าวดีว่า
ไม่
ถามวันนี้ก็ทำไมใส่สีเหมือนกันเลยอ่ะ
ฟลุกครับ
ฟลุกค่ะ
จริงเหรอ ใจตรงกันอย่างงี้
ทำไมอะ โอ้ถ้า
ไม่นึกว่าแบบคอนเซปต์เขาให้แต่งสีน้ำเงิน
ไม่ใช่มันก็ ไม่มีไม่ใช่
ไม่ไม่มีครับไม่มีคอน
ลอยกระทงก่อนอ่ะลอยกระทงไปไหนเนี่ย มีงานไหมคะเผื่อแฟนคลับไปเชียร์
เดี๋ยวดู ไม่มีเพราะว่าหนูวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าอ่ะหนูเตรียมไปปลายไปทริปกับแฟนคลับอีกรอบนึง
อ๋อ
น่าจะไปลอยกับเพื่อนๆนั่นแหละครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึง
ไม่เหงา
ไม่เหงาเหงาทำไม
อ้าวอ๋อนี่ยังอยู่วันหนึ่งอืมปีใหม่นะคะมี
ใช่ค่ะ
plan ไปไหนเอ่ย
เนทอ่ะอยากกลับขอนแก่น
เอ่อเมื่อบ้าน
ใช่อยากอยากเมื่อบานอยากแบบว่าไปฉลองน้ำมูกับครอบครัวน้ำจังซีนะคะ
อ่า ฟังรู้เรื่องไหมคะอยู่
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่เดี๋ยวปีหน้าไว้ยังไงก็ได้ลงอยู่แล้วพี่ชายแต่งงานแล้วฮะ
อ่า
อ๋อ
เออ
พี่บิ๊ก
ใช่ พี่บุ๊ก
พี่บุ๊ก
อ๋อเหรอก็ต้องรอดูว่าจะมี
พี่แจ๊คอะคะ
ปีใหม่อ๋อปีใหม่มีงานกรุงเทพ
เปล่าเปล่าแต่งงานตอนไหนคะ
โอ้
อ่า
ไผ่เสียเอาสิล่ะ ค่ะเอาเปล่าบอกความฟินข้ามกี่ปีแล้วเนี่ยปีใหม่
ใช่ ปีจะสะ
อันนี้เพิ่งอันนี้สองปี
สองปี
สองปีต้นๆครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ขอบคุณแฟนคลับละกันที่แบบยั่งติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเราอยู่นะ
ใช
ค่ะอืม
คะไม่ใช่สำหรับคนที่มาด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านหรือต่างจังหวัดก็ยังติดตามข่าวสารทางเนี่ยค่ะทีวีพูตลอดค่ะใช
อ่า ค่ะ อ่าใช่ เกาะติด่เนาะ Happy birthday
ยัง
ยังยังยัง
เอาเหรอ
ยังยังยัง
ยังยัง
น้องเนสเกิดวันที่
สิบห้าพฤศจิกายนนี้ค่ะจะมาเชิญชวนพี่แจ๊คแล้วก็
ค่ะได้เลย
แฟนๆนะคะที่อยู่ดูทางทีวีพูอยู่นะคะก็มาร่วมทำบุญงานวันเกิดเนสค่ะที่บ้านเด็กหญิงนะคะบ้านราชวิถีนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่ากี่โมงใช่น่าจะเช้าๆแล้วก็จะถึงบ่าย
ค่ะ อ่า ค่ะ คงจะเช้าเช้าเนาะอืม ค่ะ
อ่ะนะคะ ก็เร็วๆนี้ก็จะได้
อืม
birthday สำหรับสาวเนสกัน
ใช่ใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
ใช่ค่ะก็แฟนคลับเขาเรียกว่ายังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิม
อืม
สองปีกว่าแล้วนะที่คู่นี้จิ้นกัน
เนาะ อืมแต่คู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักอ่ะ
นะคะ ใช่
จริงๆแล้วตอนนี้
แต่ถามหน่อยว่าเนสเอาไส้ไว้ไหน
จริงตัวเล็กมากเพราะเจอตัวจริงก็ตัวเล็กอ่ะ
ใช่เล็กมากมากจริงๆ ขนาดออกกล้องอะเล็ก
อ๋อ
แต่เจอตัวจริงคือเล็กยิ่งกว่า เลยต้องถามไง
เล็กยิ่งกว่าหรือว่าเด็กไง
ว่าเอาไส้ไว้ไหน จริงๆ
<laughs> อย่าไปถามเขาเลยถามตัวเองด้วย
ค่ะ หนูยังมีอยู่
<laughs> เออยังมีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่านะ
อ่ะ